สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
ตรงนั้นคือโรงงาน โรงงานกระดาษ โรงงานไม้ยูคา โรงงานไม้ยาง ท่วม แสงหูแสงตา มีแต่น้ำกับน้ำ น้ำ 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 ม่วนน้ำ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำ สวัสดีค่ะ เด้อ เบิ่งน้ำหลายเด้อ น้ำห้วยทาขึ้นมาแล้ว จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 28 น้ำยังบ่อยู่เลย น้ำขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จะไปหยุดอยู่มื้อใด เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า น้ำหลาย น้ำหลาย ท่วมนาเบิดแล้ว ท่วมนา ท่วมนา เหลือแต่ป่ายูคา จ้ะ ตอนนี้คือน้ำ นี่คือน้ำห้วยทา จะไหลลงไปสมทบกับแม่น้ำมูล น้ำห้วยทา จะไหลลงไปสมทบกันกับแม่น้ำมูลนะคะ ลงไปห้วยขะยูง สมทบกับห้วยขะยูง ไหลแรง อันนี้น้ำออกมาจากที่นา นี่สะพานห้วยทา กันทรมน้ำเกลี้ยง สะพานข้ามแม่น้ำห้วยทา จ้า ตอนนี้ทุ่งนา ปลายข้าว แถวๆ ห้วยทา น้ำห้วยทามันขึ้นมา เห็นปลายข้าวปะล่ำปะล่อ สิลิบบ่ลิบ สิหายบ่หาย ถ้าแม่นน้ำขึ้นบ่ลง น้ำขึ้นบ่หยุด มื้อแลงก็ต้องหาย บ่มื้อแลงจักหน่อยอีกก็หายล่ะค่ะ ใกล้จะหายไปกับน้ำ ปลายข้าวยังนิดนึง แต่ว่าน้ำตอนนี้มันยังขึ้นอยู่จ้า ขึ้นอยู่ ขึ้นบ่ทันได้หยุด แรงเลย แต่ก่อนมีข้าว แต่มีหญ้านำ ตอนนี้เทิงหญ้าเทิงข้าวดับไปเบิด ตายเบิดแล้ว น้ำตัวนี้น้ำห้วยทาจ้า น้ำห้วยทา อำเภอกันทรารมย์น้ำเกลี้ยงเด้อค่ะเด้อ อำเภอกันทรารมย์น้ำเกลี้ยง ไปเบิ่งน้ำกัน ทารมน้ำเกลี้ยง เขตต่อเขต เขตต่อเขต กันทรารมย์น้ำเกลี้ยง ห้วยทา เรียบร้อย ทางตัวนี้ทางค่ะ ทาง น้ำท่วมทาง น้ำเพียงแอว เพียงแอว เพียงแอว ลงไป ลงไป อันนี้ทาง ทางไปนา คนใส่หม้อ อันนี้บ่หาลงไปเลิกย่าน ตัวนี้ป่ายูคา มันทางนาเรียบร้อย ถืกบ่ล่ะ ปลาหยังน่ะ ปลามองถี่คือมองห่าง ปลาขะแยง จ้า ตอนนี้ทุ่งนา ปลายข้าว แถวๆ ห้วยทา น้ำห้วยทามันขึ้นมา เห็นปลายข้าวปะล่ำปะหล่อ สิลิบบ่ลิบ สิหายบ่หาย ถ้าแม่นน้ำขึ้นบ่ลง น้ำขึ้นบ่หยุด มื้อแลงก็ต้องหาย บ่มื้อแลงจักหน่อยอีกก็หายล่ะค่ะ ใกล้จะหายไปกับน้ำ ปลายข้าวยังนิดนึง แต่ว่าน้ำตอนนี้มันยังขึ้นอยู่จ้า ขึ้นอยู่ ขึ้นบ่ทันได้หยุด